ชาวนนทบุรีรอฟังคำตอบจากผู้ว่ากทมกรณีขอเปิดประตูระบายน้ำก่อนนัดรวมตัวอีกครั้งขณะที่น้ำในพื้นที่บางกรวยเริ่มเน่าเสียหลังท่วมขังมานานกว่า1 เดือน ถนนเพชรเกษมยังมีน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะเขตบางแคเส้นทางจราจรถูกตัดขาดประชาชนจำนวนมากต้องรอรถขนาดใหญ่เพื่อเดินทางไปทำงานในช่วงเช้า เตือนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนื่องจากมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยอองซานซูจีจะลงสมัครเลือกตั้งซ่อมเร็วๆนี้หลังพรรค NLD ตัดสินใจจะเข้าไปมีส่วนร่วมในระบบการเมืองพม่าอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยประจำวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2554 นะครับเริ่มต้นสัปดาห์นี้ยังคงมีหลากหลายเรื่องราวให้ต้องติดตามกันต่อทั้งประเด็นทางการเมืองที่เริ่มจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของคดีปล้นบ้านปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับแต่ว่าเรื่องอะไรขณะนี้ก็ยังไม่เท่าเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอุทกภัยครั้งใหญ่ซึ่งต้องบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีหลายฝ่ายที่ยังเดือดร้อนอยู่ครับ
ค่ะถึงแม้ว่าภาพรวมตอนนี้นะคะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นแต่ว่าบางจุดระดับน้ำก็ยังสูงอยู่รวมไปถึงมีประเด็นเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำในบางพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับแต่ก่อนอื่นนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยเข้มแข็งเพื่อผ่านความเดือดร้อนครั้งนี้ไปด้วยกันโดยส่งเข้าพระทัยในความทุกข์ยากของราษฎรเนื่องจากที่ประทับก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยณศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยกองบัญชาการกองทัพไทยอาคารสำนักงานทหารพัฒนากองบัญชาการทหารสูงสุดที่มีผู้ประสบอุทกภัยมาพักอาศัยเกือบ 500 คนเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ทหารและครอบครัวรวมถึงประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดอนเมืองที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมขังมาเป็นเวลานาน ทรงเห็นพระทัยและทรงเข้าใจความเดือดร้อนนี้ด้วยทรงประสบปัญหาเช่นเดียวกันเนื่องจากพระตำหนักหน่วยบินเดโชชัย 3 ดอนเมืองถูกน้ำท่วมสูงนานแล้วทำให้ขาดไฟฟ้าน้ำประปาการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นไปอย่างยากลำบากต้องประทับทั้งรถ GMC และเรือ ในการนี้ได้พระราชทานแนวทางในการช่วยเหลือฟื้นฟูแก่พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกและพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรมผู้บัญชาการทหารเรือให้ศึกษาข้อเท็จจริงของปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ตรงจุดและวางแนวทางช่วยเหลือฟื้นฟูทั้งระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้ยังมีพระราชดำรัสชื่นชมการทำงานของกำลังพลทหารทั้ง3เหล่าทัพที่ปฏิบัติการช่วยเหลือราษฎรอย่างเต็มกำลังจนเป็นที่ประทับใจและได้รับคำชื่นชมจากประชาชนเป็นอย่างมาก ในการนี้ได้มีพระราชปฏิสันถานให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทและทอดพระเนตรการปฏิบัติงานของชุดแพทย์ประจำศูนย์พักพิงกิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นกิจกรรมนันทนาการของเด็กและเยาวชนรวมถึงการให้บริการตัดผม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสโมสรทหารอากาศแขวงศรีกันเขตดอนเมืองเพื่อพระราชทานถุงยังชีพแก่ครอบครัวข้าราชการกองทัพอากาศที่ประสบอุทกภัยพร้อมกับมีพระราชปฏิสันถานเพื่อพระราชทานกำลังใจให้ต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีสติและให้มีความอดทนพร้อมกับทรงแสดงความซาบซึ้งใจที่กำลังพลกองทัพอากาศร่วมกันป้องกันและแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่กองทัพอากาศและเร่งฟื้นฟูเพื่อให้ท่าอากาศยานดอนเมืองกลับมาใช้ประโยชน์ได้โดยเร็ว การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมข้าราชการและประชาชนในครั้งนี้สร้างความรู้สึกปลาบปลื้มแก่ผู้ประสบอุทกภัยเป็นอย่างยิ่ง
แม้ว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพชั้นในและก็รวมไปถึงทางด้านทิศเหนือของกรุงเทพจะเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังต้องจับตาดูค่ะเรื่องของการเรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำในจุดต่างๆทางชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีและที่จังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะขณะที่ทางฝั่งตะวันตกยังคงมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ในถนนสายหลักค่ะ
หลายถนนฝั่งธนแม้ระดับน้ำจะลดลงเล็กน้อยแต่ยังมีน้ำท่วมขังสูงในบางช่วงที่ถนนเพชรเกษมขาเข้าตั้งแต่ซอย 34 ลึกลงไประดับน้ำสูง 30-50 เซนติเมตรหัวน้ำอยู่หน้ามหาวิทยาลัยสยามและบางจุดน้ำยังสูงกว่า 70 เซนติเมตร อีกจุดต้องจับตาที่คลองมหาสวัสดิ์ชาวบ้านริมคลองในเขตบางกรวยนนทบุรีเรียกร้องให้เปิดประตูระบายน้ำสูงเป็น 1 เมตรจากเดิม 50 เซนติเมตรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนานนับเดือน ส่วนถนนในย่านเศรษฐกิจกรุงเทพชั้นในเปิดการสัญจรได้ตามปกติแล้วแต่ทิศเหนือจากหลักสี่ขึ้นไปน้ำท่วมขังสูงทั้งด้านถนนพหลโยธินและด้านถนนวิภาวดีรังสิตรถเล็กยังไม่สามารถสัญจรได้ ขณะที่คลองหกวาสายล่างที่ประตูระบายน้ำคลองสองคลองมหาสวัสดิ์และคลองทวีวัฒนาทั้ง3จุดมีระดับน้ำลดลง3เซนติเมตร และวันนี้ต้องติดตามผลการเจรจาระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีกับสปภ.ในข้อเรียกร้องของชาวบ้านให้เปิดประตูระบายน้ำรวมถึงการช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษในพื้นที่เสียหายหนักขณะผู้ว่ากทม.ระบุขอประเมินระดับน้ำจากการเปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาก่อนว่าน้ำจะไหลเพิ่มในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพหรือไม่
ซึ่งก็มีการนัดกับชาวบ้านว่าจะให้คำตอบที่ชัดเจนในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะส่วนสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันตกนะคะทั้งที่ถนนเพชรเกษมถนนบรมราชชนนีและถนนกาญจนาภิเษกระดับน้ำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่าหลายจุดน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะคะช่วงนี้เราติดตามรายงานสดจากคุณจินตนาเกื้อหนุนกันค่ะ
ค่ะคุณอรการคุณพิภูค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมค่ะระหว่างซอย 34 กับ 36 นะคะซึ่งจะเห็นนะคะว่าระดับน้ำบนผิวการจราจรนั้นต่ำกว่าฟุตบาทเล็กน้อยนะคะขณะที่ฝั่งตรงข้ามด้านโน้นค่ะเป็นซอย 25 นะคะเป็นฝั่งขาออกเรื่อยไปจนถึงตลาดบางแคมีน้ำท่วมสูงเป็นช่วงๆนะคะบางจุดสูงเกิน 50 เซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถผ่านได้ค่ะ เริ่มที่ต้นถนนเพชรเกษมก่อนนะคะได้มีน้ำท่วมขังอยู่แถวมหาวิทยาลัยสยามค่ะหรือว่าซอย 36 นะคะซึ่งรถยนต์ทุกชนิดสามารถใช้เส้นทางนี้ได้แต่ในเส้นทางขาออกรถเล็กวิ่งไปได้เพียง 2 กิโลเมตรก็ต้องกลับรถนะคะเนื่องจากตั้งแต่หน้าวัดรางบัวหรือว่าประมาณซอย 33 ระดับน้ำท่วมถนนนะคะสูงกว่า 40 เซนติเมตรต่อเนื่องไปจนถึงซอย 37 บริเวณหน้าโรงพยาบาลเพชรเกษม 2 ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของช่วงนี้นะคะระดับน้ำสูงเกิน 50 เซนติเมตรรถเมล์ให้บริการได้ถึงตลาดบางแคค่ะเพราะว่าพ้นจากช่วงนี้ไปแล้วต้องใช้รถยกสูงเท่านั้น ซึ่งในช่วงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะประชาชนตลอดเส้นทางเพชรเกษมทั้งหมดยังคงต้องเดินทางออกจากบ้านไปทำงานการเดินทางก็เป็นไปอย่างยากลำบากหลายคนนะคะต้องมาถึงจุดรับส่งตั้งแต่ตี 3 ตี 4ค่ะซึ่งจุดศูนย์รวมรับส่งประชาชนในย่านนี้อยู่ที่บริเวณป้อมตำรวจจุดสัญญาณไฟเพชรเกษมตัดกับถนนราชพฤกษ์ก็มีประชาชนจำนวนมากมาเข้าแถวรอเพื่อที่จะอาศัยรถสูงของหน่วยงานต่างๆรวมทั้งรถทหารเดินทางเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมตลอดแนวถนนเพชรเกษมนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ให้บริการ 24 ชั่วโมงบอกว่าวันนี้ได้มีรถทหารบริการรับส่งประชาชนเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกวันโดยจัดคิวให้รออย่างเป็นระเบียบโดยรถจะให้บริการไกลสุดไปถึงถนนพุทธมณฑลสาย 5 นะคะและจุดที่มีการรับส่งมากที่สุดคือซอยเพชรเกษม 69 ค่ะ ส่วนตลาดบางแคนะคะซึ่งเป็นตลาดสดใหญ่ที่สุดในย่านนี้ตัวตลาดและก็ในซอยยังมีน้ำท่วมสูงเลยเข่าค่ะร้านค้าเริ่มเปิดค้าขายมากขึ้นโดยย้ายขึ้นมาตั้งแผงชั่วคราวบนฟุตบาทแล้วก็ริมถนนเพชรเกษมค่ะซึ่งเช้าวันนี้นะคะมีคนมาหาซื้ออาหารสดรวมทั้งอาหารปรุงสำเร็จกันอย่างคึกคัก
แต่ข้างในก็ยัง หัวเข่าอะค่ะ ปกติเอวนะคะ ลุยมาขายของทุกวันเลย น้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มีไม่ถึง 10% เลยค่ะ
ที่บ้านบางแคนะคะมีผู้อพยพหนีน้ำมาอาศัยอยู่ 30 คนรวมทั้งผู้สูงอายุอีก 60 คนนะคะไม่ได้ย้ายหนีน้ำไปไหนเพราะว่าส่วนใหญ่สุขภาพไม่แข็งแรงและก็ต้องให้อาหารทางสายยางด้วยซึ่งเมื่อเช้านะคะผู้สูงอายุ 2 รายก็มีอาการท้องเสียกับมีอาการแผลกดทับก็ต้องรอรถทหารมารับตัวไปส่งโรงพยาบาลนะคะขณะที่การใช้ชีวิตทั่วไปในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาผู้สูงอายุก็ต้องอยู่กันอย่างเงียบเหงาเพราะว่าญาติและก็อาสาสมัครไม่สามารถเดินทางฝ่าน้ำท่วมสูงเข้ามาเยี่ยมได้และก็ยังขาดแคลนน้ำยาทำความสะอาดผ้าอ้อมสำเร็จรูปผู้ใหญ่ไซส์ L รวมทั้งของว่างแบบนิ่มๆอย่างเช่นขนมเค้กค่ะ
ผู้สูงอายุ เพราะว่าช่วงนี้เดิมเรามีผู้สูงอายุประมาณ300คนตอนนี้เหลือประมาณ100กว่าคนแล้วก็มีทั้งผู้อพยพด้วยเนี่ยเขาคงขาดขวัญและกำลังใจอยากให้มีอาสาสมัครเนี่ยมาพูดคุยให้กำลังใจกับเขา
ไปดูพื้นที่ส่วนอื่นๆในกรุงเทพฝั่งตะวันตกกันบ้างนะคะอย่างเช่นถนนบรมราชชนนีตั้งแต่ซอย105มุ่งไปพุทธมณฑลนะคะระดับน้ำยังคงท่วมสูงรถเล็กยังผ่านไม่ได้ค่ะโดยมีรถทหารมาคอยให้บริการรับส่งซึ่งมีประชาชนเดินทางอย่างหนาแน่นนะคะเนื่องจากว่าเรือรับจ้างนั้นลดน้อยลงแล้วเพราะว่าขณะนี้ระดับน้ำไม่สูงพอที่จะแล่นเรือขณะที่บนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีนะคะก็มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเปิดให้บริการด้วย ด้านถนนกาญจนาภิเษกมีน้ำท่วมสูงและส่งกลิ่นเน่าเหม็นตั้งแต่เชิงสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ไปถนนรัตนาธิเบศร์ทั้งขาเข้าและขาออกระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรระดับน้ำลดลงจากเมื่อวานนี้10 เซนติเมตรนะคะตรงนี้ก็มีรถทหารและก็รถเมล์วิ่งให้บริการไปจนถึงบางใหญ่ส่วนชุมชนภายในซอยต่างๆเลียบถนนกาญจนาภิเษกก็มีน้ำท่วมสูงกว่า1 เมตรนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งขอความร่วมมือประชาชนที่นำรถมาจอดทิ้งไว้บริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ให้นำรถออกไปภายใน2 วันนี้ค่ะเพื่อที่จะเปิดเส้นทางการจราจรแต่อนุญาตให้จอดรถได้ในเส้นทางคู่ขนานช่องซ้ายนะคะ ขณะที่บนสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่เปิดขายอาหารและน้ำดื่มกันอย่างคึกคัก อีกจุดหนึ่งค่ะเป็นที่เทศบาลตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งเป็นเขตติดต่อกับเขตตลิ่งชันโดยมีคลองมหาสวัสดิ์ขั้นกลางค่ะยังมีน้ำท่วมขังอยู่เกือบถึงหัวเข่าต้องใช้เรือเล็กและก็รถขนาดใหญ่ในการสัญจรเข้าออกส่วนชุมชนนะคะระดับน้ำยังท่วมสูงอยู่ทำให้สวนดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับเสียหายแทบทั้งหมดนะคะนายสุทธิพันธ์บุญใจใหญ่ปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดนนทบุรีซึ่งถูกน้ำท่วมมากว่า1 เดือนสวนกล้วยไม้ที่มีพันกล้วยไม้กว่า50 พันจมอยู่ในน้ำนะคะก็ได้เรียกร้องให้ภาครัฐเร่งระบายน้ำโดยเร็วเพราะว่าชาวบ้านไม่อยากรื้อแนวคันกั้นน้ำเองขณะที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะซึ่งเป็นซอยสวนผัก32ของเขตตลิ่งชันวันนี้น้ำแห้งสนิทแล้วนะคะชาวบ้านก็ได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติมีการออกมาจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคักค่ะ วันนี้นะคะโดยภาพรวมริมถนนเพชรเกษมนั้นน้ำก็เริ่มลดลงเล็กน้อยนะคะทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้ก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านโดยเฉพาะที่ตลาดบางแคยังกังวลแล้วก็มีการพูดคุยกันในช่วงเช้าวันนี้นั่นก็คือว่าจะต้องติดตามในเรื่องของการเพิ่มการเปิดประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์ของกรุงเทพมหานครหรือไม่นะคะรวมทั้งจะมีการพังกันขั้นน้ำบริเวณนั้นด้วยหรือไม่นะคะเพราะว่าที่นี่ก็คือจุดหนึ่งที่ต้องรับน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์ด้วยเช่นกันค่ะคุณพี่ภูคุณอรการคะ
ค่ะขอบคุณคุณจินตนาค่ะแล้ววันนี้ก็ยังเป็นวันแรกที่มีการเก็บค่าทางด่วนตามปกติด้วยนะคะก็ทำให้หลายเส้นทางตอนนี้ก็เริ่มที่จะรถติดกันแล้วค่ะ
ครับ ครับทางด้านชาวบ้านที่ติดกับคลองมหาสวัสดิ์นะครับขณะนี้ก็ยังคงมีความเห็นแตกต่างกันในเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำอยู่สถานการณ์ล่าสุดจะเป็นเช่นไรเราจะติดตามจากคุณจามรกิจสวภาครายงานสดเข้ามาครับ
ขอบคุณครับคุณพิภูคุณอรการครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณริมคลองมหาสวัสดิ์นะครับซึ่งกั้นพื้นที่ระหว่างอำเภอบางกรวยและพื้นที่ของเขตตลิ่งชันในฝั่งกรุงเทพมหานครนะครับสองฝั่งในขณะนี้ระดับน้ำต่างกันอยู่ที่ราวๆ1 เมตรนะครับวันนี้ผมได้ข้ามไปพูดคุยกับชาวบางกรวยซึ่งทั้งชาวบ้านทั้งสองพื้นที่นะครับต่างก็มีความเห็นที่ยังแตกต่างกันอยู่ครับ พื้นที่ช่วงต้นซอยสวนผักเขตตลิ่งชันน้ำที่เคยท่วมแห้งมาเกือบสัปดาห์แล้วแต่ทางกรุงเทพมหานครต้องคอยสูบน้ำลงคลองมหาสวัสดิ์ตลอดเนื่องจากบางจุดเป็นพื้นที่ต่ำมีน้ำซึมและท่วมขังอยู่ส่วนพื้นที่ฝั่งตรงข้ามที่ตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรียังประสบปัญหาน้ำท่วมขังนานนับเดือนหลายจุดน้ำยังสูงระดับเอวไม่สามารถใช้รถสัญจรได้ ชาวบ้านต้องอาศัยเรือพายข้ามคลองมหาสวัสดิ์และมาต่อรถเพื่อออกจากบ้านไปทำงาน ซึ่งที่นี่ยังมีตลาดสดรองรับทำให้ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังมากนักชาวบ้านยังเป็นห่วงหากมีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเป็น1 เมตรเข้าเขตกรุงเทพมหานครอาจทำให้ถนนสวนผักถูกน้ำท่วมอีกซึ่งจะทำให้เส้นทางของชาวบ้านถูกตัดขาดและกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนย่านนี้ แต่อีกหนึ่งมุมที่ทีมข่าวเข้าไปสำรวจภายในซอยสวนผัก 32 พื้นที่อำเภอบางกรวยชาวบ้านที่นี่เห็นด้วยกับการเปิดประตูระบายน้ำริมคลองมหาสวัสดิ์จาก 50 เซนติเมตรเป็น 1 เมตรเนื่องจากที่นี่ต้องทนกับสภาพน้ำท่วมขังและน้ำเน่าเสียมานานนับเดือนโดยเชื่อว่าการเปิดประตูระบายน้ำจะช่วยให้น้ำในพื้นที่อำเภอบางกรวยลดลงได้โดยจะรอฟังคำตอบจากกทมถึงวันพรุ่งนี้หากไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องก็พร้อมออกมารวมตัวคัดค้านอีกครั้ง
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่หรือหมู่บ้านนนททีหมู่บ้านเจริญรงค์ สอบถามเรื่องนี้มาเยอะ แต่ถ้าถามว่าถ้ากทมเขาปล่อยระเนระนาดเนี่ยจริงๆความเดือดร้อนจากพี่น้องฝั่งนนท์เมืองนนท์เนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาคือ การเดินทางเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยจะเดินทางไประหว่างการทำงานเนี่ยออกฝั่งกทมเป็นสัดส่วนใหญ่ ไปไม่ได้เลย
ปัญหาคือทางโน้นก็กั้นเอาไว้ไง ช่วยกันหน่อย เพราะทางโน้นมันดูแล้วมัน ข้ามฝั่งกรุงธนไปลงฝั่งโน้นคนละประเทศกันเลย ฝั่งโน้นแห้งรถติด ฝั่งนี้ ลงมาจากคอสะพานลงมาปุ๊บเจอน้ำเลย มีแต่เรือฝั่งโน้นมีแต่รถ มันคนละเรื่องกันน่ะ
นี่ก็เป็นเสียงชาวบ้านทั้งสองมุมมองนะครับไปดูที่เรื่องเส้นทางที่เปิดการจราจรในย่านนี้นะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปสุพรรณบุรีวันนี้สามารถใช้ถนนรัตนาธิเบศร์เลี้ยวเข้าถนนกาญจนาภิเษกผ่านห้างย่านบางใหญ่วัดลาดประดุกและหมู่บ้านสมบัติบุรีเข้าเส้นสาย 340 ได้หลังการทางจังหวัดนนทบุรีสามารถกู้ถนนเส้นนี้ได้3ช่องทางพอให้รถสัญจรไปมาได้นะครับโดยยังมีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรบางช่วงประมาณ 15-20 เซนติเมตรแต่รถเล็กก็สามารถใช้การได้ครับ ครับสำหรับประตูระบายน้ำริมคลองมหาสวัสดิ์ในวันนี้ก็ยังเปิดอยู่ที่ระดับ 50 เซนติเมตรนะครับขณะนี้ชาวบ้านกำลังรอผลการหารือของกทมนะครับว่าจะมีการเปิดที่ระดับ 1 เมตรตามข้อเรียกร้องหรือไม่ครับคุณอรการคุณพิภูครับ
คุณจามอนครับ
ค่ะยังคงอยู่ที่พื้นที่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพนะคะอย่างที่วัดปุระนาวาสค่ะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็เป็นจุดที่ผนังกั้นน้ำแตกด้วยนะคะจนน้ำทะลักเข้าไปท่วมชุมชนแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงเป็นบริเวณกว้างผ่านมาแล้ว1 เดือนสถานการณ์ที่วัดในขณะนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณพัฒนันท์สงชัยค่ะ
หลังจากสามารถซ่อมแซมผนังกั้นน้ำที่พังเสียหาย 2 จุดได้แล้วเสร็จนะคะ ก็ทำให้ระดับน้ำท่วมขังภายในวัดปุรณาวาสเขตทวีวัฒนาลดลงประมาณ 60-70 เซนติเมตร แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้พระที่นี่สามารถปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ตามปกติค่ะ คราบน้ำที่ปรากฏทั่วบริเวณวัดปุรณาวาสสะท้อนชัดว่าวัดเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นจุดที่น้ำในคลองมหาสวัสดิ์แตกทะลักเข้ากรุงเทพชั้นในเคยจมใต้บาดาลสูง1 เมตร 50 เซนติเมตรแม้วันนี้น้ำจะลดลงครึ่งหนึ่งแล้วแต่ก็ยังถือว่าสูงมากทำให้พระสงฆ์40 รูปจากเดิม 80 รูปจำต้องงดบิณฑบาตแบ่งหน้าที่ขัดถูคราบสกปรกเช็ดล้างจานชามขนกระสอบทรายป้องกันน้ำเอ่อเข้าวัดเพิ่มหลังถูกน้ำท่วมนานนับเดือน
ตอนนี้ทางสำนักระบายน้ำกำลังป้องอยู่ แล้วพระก็เข้าไปเสริมคือช่วยป้อง ก็กะว่าระยะหนึ่งเนี่ยพอน้ำในคลองลดระดับลงอีกประมาณสัก50 เซน ในวัดก็จะกู้ ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักครึ่งเดือน
การกู้วัดปุรณาวาสของกทมใช้วิธีระดมกระสอบทรายหลายหมื่นใบอุดรูรั่วแนวกำแพงด้านหลังวัดซึ่งติดกับคลองมหาสวัสดิ์เมื่อน้ำในคลองมีระดับความสูงเท่ากับแก้มลิงภายในวัดที่สร้างขึ้นก็จะเร่งผันน้ำไปยังคลองทวีวัฒนาลงสู่คลองสาขาออกทะเลโดยเร็วที่สุด
บริเวณนี้คือออกคลองทวีวัฒนาเป็นหลัก ไปไหลลงคลองภาษีเจริญแล้วก็ จากภาษีเจริญก็จะออกซ้ายขวาออกท่าจีนก็ออก ทางคลองบางกอกใหญ่ แล้วก็อีกสายหนึ่งก็ออกคลองราชมนตรีไปออกคลองสนามชัย แล้วก็ออกคุณราชพินิจใจแล้วออกทะเลครับ
การพยายามป้องกันไม่ให้น้ำจากคลองมหาสวัสดิ์เอ่อทะลักเข้ากรุงเทพชั้นในเพิ่มเติมด้วยการวางแนวกระสอบทรายเป็นเขื่อนกั้นน้ำยาว 15 กิโลเมตรตั้งแต่ต้นคลองมหาสวัสดิ์ถึงต้นคลองทวีวัฒนาทำให้ผู้อาศัยใน3อำเภอของจังหวัดนนทบุรีคืออำเภอบางบัวทองบางใหญ่บางกรวยซึ่งรับน้ำจากคลองมหาสวัสดิ์ไม่พอใจรวมตัวประท้วงขู่รื้อแนวกระสอบทรายออกจนทำให้ผู้ว่ากทมสั่งเปิดประตูระบายน้ำคลองมหาสวัสดิ์เพิ่มขึ้นจากเดิมเพื่อเร่งระบายน้ำไปยังคลองทวีวัฒนาออกสู่คลองภาษีเจริญส่วนข้อเสนอสร้างเขื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมถาวรแก่ชุมชนตลอดคลองมหาสวัสดิ์ทั้งฝั่งเขตทวีวัฒนาและบางกรวยนนทบุรีก็เริ่มพบปัญหาเดิมๆคือหลายจุดเป็นพื้นที่เอกชนไม่ยอมให้สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมไม่ว่าจะสร้างแบบถาวรหรือชั่วคราว เจ้าหน้าที่ระบุว่าปัญหาสำคัญที่ทำให้การกู้วัดปุรณาวาสและชุมชนโดยรอบเป็นไปอย่างยากลำบากก็คือน้ำในคลองมหาสวัสดิ์ไม่ลดลงสะท้อนได้ว่าน้ำเหนือยังไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่อง พัฒนันท์สงชัยสำนักข่าวไทยรายงาน
ค่ะก็
ก็เป็นจุดครับก็เป็นจุดที่ยังคงยากลำบากอยู่นะครับขอบคุณคุณพัฒนันด้วยครับไปกันที่สปภ.บ้างนะครับขณะนี้มีประชาชนจากดอนเมืองหลักสี่รวมถึงปทุมธานีเข้ามายื่นหนังสือให้ช่วยเร่งรัดในเรื่องของการระบายน้ำสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสุวิทย์มิ่งมนรายงานสดมาจากสปภ.กระทรวงพลังงานครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณพิภูครับการเจรจานั้นก็ใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงนะครับแต่ที่สุดแล้วหลังจากที่สปภ.รับที่จะนำข้อเสนอต่างๆของชาวบ้านนั้นไปพิจารณาและเร่งระบายน้ำนะครับแล้วก็ยังกล่าวถึงภาพรวมพื้นที่น้ำท่วมของกรุงเทพมหานครครับว่าน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายใน 2 สัปดาห์ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับและนายอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาเลขานุการคณะทำงานบริหารจัดการการระบายน้ำในพื้นที่สาธารณภัยร้ายแรงเป็นตัวแทนสปภ.เจรจากับตัวแทนชาวบ้านจากปทุมธานีดอนเมืองและหลักสี่ซึ่งนำโดยนายแทนคุณจิตอิสระที่ยื่นข้อเรียกร้อง 6 ข้อให้สปภ.เร่งดำเนินการซึ่งประกอบด้วยการขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำจากคลองเปรมประชากรลงคลองรังสิตและระบายออกทางกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกและการเร่งระบายน้ำลงคลองเปรมประชากรที่ขณะนี้ยังมีปัญหาเรื่องขยะและสิ่งกีดขวางรวมทั้งการเปิดประตูระบายน้ำส่วนการกั้นแนวกระสอบทรายยักษ์หรือบิ๊กแบ็กบริเวณคลองรังสิตใต้สะพานรังสิตลงมาเพื่อใช้เป็นแนวในการกั้นน้ำที่จะไหลลงมาเติมถนนวิภาวดีรังสิตนะครับซึ่งเห็นว่าหากดำเนินการแล้วเสร็จและน้ำแห้งแล้วก็ขอให้รื้อแนวบิ๊กแบ็กเดิมออกจากถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อเพิ่มเส้นทางสัญจรให้กับประชาชน
ดูโดยดูในทุกจุดนะครับที่สามารถที่จะทำให้น้ำไปได้แต่อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า จุดหลักที่มันจะไปได้เร็วที่สุดและสั้นที่สุดก็คือคลองบางเขนนะครับเพราะว่าเป็นคลองใหญ่มีสูบน้ำปลายทางเยอะการที่เอาน้ำลงไปยาวลงไปถึงในเมืองเนี่ยเนื่องจากไปเพิ่มระยะทางมันไม่มีประสิทธิภาพเราต้องพยายามหาที่เส้นทางที่มันจะลงแม่น้ำได้สั้นที่สุดนะครับ
นายอานนท์ก็ยังกล่าวด้วยว่าข้อเสนอของชาวบ้านเป็นไปตามแผนการระบายน้ำของสปภ.ทั้งนี้ยังมั่นใจว่าภายใน 2 สัปดาห์พื้นที่กรุงเทพมหานครน้ำจะแห้งทั้งหมดแต่ในส่วนของพื้นที่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกจะค่อยๆลดระดับลงตามการบริหารจัดการที่วางระบบไว้ซึ่งคาดว่าน้ำจะลดระดับลงจนแห้งก่อนช่วงปีใหม่แน่นอน ขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์นะครับรับเงื่อนไขของชาวบ้านนะครับที่จะนำไปเสนอต่อสปภ.ซึ่งชาวบ้านขอให้ช่วยเหลือ 50% ของค่าเสียหายแต่ไม่เกิน 500,000 บาทการชดเชยในส่วนของผู้เช่าบ้านรวมทั้งกรณีผู้ที่ต้องการจะขายหรือย้ายบ้านก็ขอให้นำนโยบายบ้านหลังแรกเข้ามาช่วยเหลือสำหรับผู้ประกอบการเองนะครับก็ขอให้มีการชดเชย 50% และก็ขอให้นำมาตรการทางภาษีเข้ามาช่วยเหลือด้วย
นั้นก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าท่านไปให้ความมั่นใจกับลูกบ้านหรือว่าเพื่อนๆในชุมชนได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เรารับเสนอรับข้อเสนอของท่านมาเนี่ยจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะท่านเดือดร้อนนะครับคือประชาชนส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนเราเองเราทำงานเราก็เดือดร้อนแล้วก็เห็นใจนะครับมีความทุกข์ใจเช่นเดียวกันนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ หลังจากตั้งโต๊ะนะครับและรับฟังปัญหาต่างๆของชาวบ้านรวมทั้งรับปากที่จะนำข้อเสนอต่างๆเข้าไปให้สปภ.พิจารณานะครับก็ทำให้ท่าทีของชาวบ้านที่เมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวและบอกว่าสปภ.นั้นจะต้องดำเนินการทุกอย่างให้แล้วเสร็จภายใน 24 ชั่วโมงก็ค่อนข้างที่จะอ่อนลงมากทีเดียวครับคุณพิภูคุณอรการครับ
ขอบคุณคุณสุวิทย์ครับ
ค่ะส่วนชาวบ้านที่อยู่ริมคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะคะต้องทนทุกข์จากน้ำท่วมมานานเกือบ2 เดือนแล้วค่ะพื้นที่นี้ก็อยู่ใกล้กับทั้งประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะแล้วก็รวมไปถึงอยู่ในแนวบิ๊กแบ็กที่ได้รับอานิสงส์จากการรื้อบิ๊กแบ็กที่ดอนเมืองด้วยแต่ว่าตอนนี้ระดับน้ำในชุมชนก็ยังสูงชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อนกันอยู่นะคะติดตามจากรายงานของคุณธีรวุฒิสถิตภัทรกุลค่ะ
ครับ
พื้นที่บนหลังคาไม่ถึง2ตารางเมตรของครอบครัวนี้ในชุมชนสุขเกษมธัญบุรีปทุมธานีใช้เป็นที่พักหลับนอนของอีก5ชีวิตและจำทนอยู่ในสภาพนี้มาเดือนกว่าแล้วเช่นเดียวกับสำนักทรงเจ้าที่วันนี้กลายเป็นที่พักพิงให้กับ11ครอบครัวเกือบ30ชีวิตต้องหนีน้ำอาศัยอยู่รวมกัน ระดับน้ำที่สูงกว่า1เมตรในชุมชนแห่งนี้ทำให้การเดินทางเข้าออกเพื่อหาอาหารและของยังชีพจากภายนอกต้องใช้เวลาเป็นวันและยากลำบากมาก
ค่ะปลากระป๋องบางทีก็มาม่าบางทีเจอ ของลอยมาก็ทานเก็บทานกันนะคะบางทีเจอลอยมาเราก็พอได้กินได้กันแล้วก็กินกันนะคะ บางทีมันไม่เสียค่ะเราก็พอกินได้เราก็เอามาลวกน้ำทำไฟเราก็ไม่มีเราก็ต่อแฟนต่อไฟต่ออะไรให้เป็นเตา
ชุมชนนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำในคลองรังสิตประยุรศักดิ์เพราะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่น้ำจากคลองรังสิตจะถูกระบายลงประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ลงสู่เจ้าพระยาอีกหนึ่งผลกระทบของชุมชนนี้คืออยู่ในแนวบิ๊กแบ็กที่ติดตั้งขึ้นทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างช้าๆ500 หลังคาเรือนในชุมชนนี้จึงอยู่ในสภาพเมืองบาดาล ระยะเวลาเดือนกว่าแล้วที่ชาวชุมชนริมคลองรังสิตประยุรศักดิ์แห่งนี้ชุมชนสุขเกษมระดับน้ำลดลงเพียง 45 เซนติเมตรชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์และแนวบิ๊กแบ็กจะเป็นทางออกในการที่ระบายน้ำออกจากที่นี่ได้เร็วยิ่งขึ้นครับ แต่การรื้อแนวบิ๊กแบ็กที่ดอนเมืองจากทั้งหมดความยาว 6 กิโลเมตรเมื่อสัปดาห์ก่อนส่งผลให้ระดับน้ำในชุมชนนี้มีการระบายแต่ลดลงอย่างช้าๆไม่แตกต่างจากในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาที่มีการติดตั้งบิ๊กแบ็กเพื่อหวังชะลอน้ำไหลเข้าสู่กทมชั้นในแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นเรื่องการรื้อบิ๊กแบ็กเพื่อหวังระบายน้ำออกจากพื้นที่จะเป็นที่สนใจก็ตาม ชาวบ้านรายนี้เห็นว่าน้ำท่วมขังจะลดลงอย่างรวดเร็วได้ดีกว่าการรื้อบิ๊กแบ็กคือประตูระบายน้ำเดินเครื่องอย่างเต็มกำลังตลอด 24 ชั่วโมงและถ้าบิ๊กแบ็กไม่เป็นตัวกักน้ำให้ท่วมขังด้วยก็เป็นอีกตัวช่วยทำให้บ้านพวกเขากลับมาอาศัยได้เร็ววัน
เพราะเราบอกตรงเราเดือดร้อนทุกหลังคาเรือนน่ะถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้จริงจะไม่รู้เลยว่าเราลำบากกันขนาดไหน ลำบากมากๆขออยากให้เขาสูบน้ำให้เราได้จริงๆอ่ะ มันมีผลกระทบนะแต่การที่เขามากั้นบิ๊กแบ็กเนี่ย ผลกระทบพวกเรามากเลยล่ะเพราะน้ำบ้านเรามันไม่ลงเลยไงพี่มันอยู่ระดับนี้ตลอด
ชุมชนสุขเกษมเป็นหนึ่งในอีกหลายชุมชนที่อยู่หลังแนวบิ๊กแบ็กที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานานหากเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเต็มศักยภาพก็ช่วยลดระดับน้ำในคลองรังสิตที่เอ่อล้นท่วมชุมชนได้เร็วยิ่งขึ้น อย่างท่อนี้ที่ชาวบ้านเห็นเปิดใช้งานวันแรกเพียงวันเดียวจากนั้นไม่ได้ใช้งานเพราะเสียสะท้อนให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในทางปฏิบัติยังทำงานไม่สมบูรณ์ ธีรวุฒิ สติภัทรกุลสำนักข่าวไทยรายงาน
ขอบคุณคุณธีรวุฒิค่ะ
ประชาชนที่อยู่ในชุมชนที่ติดกับคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับก็อาจจะเป็นชุมชนที่ต้องแบกรับสถานการณ์นี้นานกว่าที่อื่นอาจจะต้องอดทนรอจนถึงปลายปีเลยสำนักข่าวไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับช่วงนี้เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครตอนบนกันบ้างซึ่งส่วนใหญ่ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับแม้ว่าบางจุดอาจจะยังมีน้ำท่วมขังสูงเกือบครึ่งเมตรก็ตามครับ สถานการณ์น้ำท่วมบนถนนพหลโยธินดีขึ้นต่อเนื่องนะครับหัวน้ำที่เคยอยู่ที่แยกเสนานิคมเมื่อวานนี้ได้ถอยร่นไปอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเมโยระดับน้ำสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตรเท่านั้นรถเล็กสามารถสัญจรได้แล้วทั้งสองฝั่ง ขณะที่บริเวณแยกเกษตรระดับน้ำจะสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตรรถเล็กที่มาจากถนนพหลโยธินต้องกลับรถที่หน้าซอยพหลโยธิน 34 ห้างร้านต่างๆก็เริ่มทำความสะอาดและเปิดกิจการกันอีกครั้ง ด้านซอยเสนานิคมพบว่าน้ำได้แห้งสนิทแล้วตลอดทั้งซอยนะครับเจ้าหน้าที่เขตจตุจักรหรือนั่งร้านที่ต่อเป็นสะพานไม้ชั่วคราวให้กับประชาชน ส่วนที่แยกวังหินยังคงมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ 10 เซนติเมตรขณะที่ถนนลาดประเขามีน้ำท่วมขังเป็นช่วงๆแล้วก็ยังมีเรือเอี้ยมจุนขนาดใหญ่ที่ดัดแปลงให้วิ่งได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกจอดรออยู่เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนครับ
ไปดูทางด้านสมาชิกวุฒิสภากันบ้างนะคะมีการรวบรวมรายชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอีกรอบค่ะหลังจากที่เห็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกของกรุงเทพยังคงมีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำอยู่ค่ะ ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมวุฒิสภาในวันนี้ที่ประชุมได้อภิปรายหารือกันถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของรัฐบาลโดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยสวสรรหาหยิบยกกรณีความขัดแย้งของประชาชนที่อยู่เหนือและใต้แนวคันกั้นน้ำว่ารัฐบาลควรกำหนดยุทธศาสตร์ในการระงับความขัดแย้งและมีความชัดเจนเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาให้เป็นกรณีพิเศษโดยควรจะชะลอโครงการประชานิยมที่ไม่เป็นประโยชน์บางโครงการออกไปเพื่อนำเงินงบประมาณมาใช้ในการเยียวยาให้ประชาชนเพราะสาเหตุส่วนหนึ่งนะคะที่ประชาชนเดือดร้อนมาจากการจัดการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดของรัฐบาลค่ะ ขณะที่นายสมชายแสวงการสวสรรหา ระบุว่าได้รวบรวมรายชื่อสว 79 คน เพื่อยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาล ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 161 เพื่อให้รัฐบาลชี้แจงสถานการณ์น้ำท่วม ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเปิดให้อภิปรายตามมาตรา 179 ไปแล้ว แต่เห็นว่าสถานการณ์ยังมีปัญหาที่ต้องเสนอแนะแนวทางให้รัฐบาลไปเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อโดยเฉพาะเรื่องของการระบายน้ำในฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกที่เป็นไปอย่างล่าช้ามาก ซึ่งจะถามไปยังรัฐบาลต่อไปค่ะ
ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กลับมารุนแรงอีกครั้งนะครับหลังจากเกิดเหตุระเบิดขณะพระสงฆ์บิณฑบาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดครับ